สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้วเช่นเดิมและเช่นเคยทางช่อง นักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา รวบรวม เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่มีราคาจริงที่เล่นหากันจริงในกลุ่มนักสะสม ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาเป็นแบบสากลในกลุ่มนักสะสมนะครับ ว่าจะมีปีพศไหนบ้างนะครับ แต่ละชนิดราคานะครับ ก็ เป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ที่ตามข้อมูล ที่ผมได้ศึกษามาว่ามีการผลิตออกมา หมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ และก็ผมก็รับซื้อด้วยนะครับ หากใครมีนะครับ เป็นราคาอ้างอิงณปัจจุบันนะครับ ชนิดราคาแรกนะครับก็คือชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ปีพศนะครับ ที่มีราคาจริงนะครับ หากว่าใครมีก็ขายได้แน่นอนนะครับ ปีพศแรกก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ก็ถ้าสภาพงดงามสวยๆอาจจะได้สูงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ปีต่อมาก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆอาจจะได้สูงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทเช่นกันนะครับ แล้วก็ปีต่อมานะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดแบบสีทองเหลืองนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆอาจจะได้สูงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ปีต่อมานะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองแบบสีทองเหลืองนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆราคาอาจจะสูงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ชนิดราคาต่อมาก็คือชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ ส่วนชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นี้มีอยู่ด้วยกัน ปีพศเดียวนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆอาจจะได้สูงถึงเหรียญละ สี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ ชนิดราคาต่อมาก็คือชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ส่วนชนิดราคาหนึ่งบาทนี้นะครับก็ มีอยู่ด้วยกัน เพียงแค่หนึ่งปีพศนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆอาจจะได้สูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชนิดราคาต่อมานะครับก็คือชนิดราคา ห้า บาทนะครับ ส่วนชนิดราคา สอง บาทนั้น ราคายังถูกมากนะครับ ผม จึงไม่เอ่ยในคลิปนี้นะครับ ก็ ถัดมาเป็นชนิดราคา ห้า บาทเลยนะครับ ชนิดราคา ห้า บาทนี้มีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง ปีพศนะครับ ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆ อาจจะได้สูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ ปีต่อมาก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆ อาจจะได้สูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ชนิดราคาต่อมาก็คือชนิดราคา สิบ บาทนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง ปีพศนะครับ ที่ตามข้อมูลผลิตออกมาหมุนเวียนนะครับ ก็คือ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆ อาจจะได้สูงถึงเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
ถ้าสภาพงดงามสวยๆอาจจะได้สูงถึงเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ
ก็หากใครมีก็ผมก็รับซื้อด้วยนะครับ ที่ผมได้พูดมานะครับ ช่องทางการติดต่อนั้น ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมใส่ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ